ส่งดีส่งดี
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า ข้างในห้อง เขาทำอะไรอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีSOMSRI Channel วันนี้นะคะจะมาพบกับ กันดาอู้ แสงไม่เข้าเลย วันนี้นะคะเรามีงานต้องส่งอาจารย์นะคะ ก่อนเที่ยงคืนก็เป็นเวลาที่ไทยก็เที่ยงคืนนะคะ เวลาที่นี่ก็เที่ยงคืน5 ทุ่ม 3 ทุ่มค่ะแล้วแข่งเสร็จพอดีเลยค่ะ ไม่ได้ทำค่ะแล้วก็เลยมาทำก่อนนะคะ ตอนนี้เวลาที่โอมานนะคะ 10 โมง 17ส่วนเวลาที่ไทยก็ 11 12 บ่ายโมงแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เราต้องรีบทำงานแล้วก็ส่งอาจารย์นะคะ
โดยใช้ห้องคนอื่น
โดยใช้ห้องกัปตันเรานะคะ คือกว้างมากค่ะ เราจะมารีวิว
รีวิว
ห้องน้ำนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะมีห้องน้ำสองห้องค่ะ
ตากผ้าอยู่
นี่ค่ะ ห้องน้ำโอ้โห คือกว้างมากนอนได้เลยนะคะเนี่ยนี่นะคะ ห้องน้ำห้องที่หนึ่งและเป็นห้องข้างในนะคะ แล้วมันจะมาดูห้องที่สองข้างนอกของห้องกัปตันนะคะ ดูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ roommate โอเคค่ะ roommate ของกัปตันแล้วนะคะ คือพี่สิริขวัญค่ะ พี่สิริขวัญ
อายตักผ้า
<laughs> นี่นะคะคือห้องรับรองโอ้ยรับแขกของ กัปตันเรานะคะ ดูนะคะ มีห้องน้ำด้วยค่ะ อิจฉามากเลยค่ะ มีตั้งสองห้อง นี่ค่ะ ห้องน้ำห้องที่สอง ได้เลยแต่ว่าไม่มีที่อาบน้ำนะคะโล่งมากเลยค่ะ
งานส่งอาจารย์ก็คือไม่ถ่ายแล้ว
ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มีน้ำยาพ่นปากอ่ะ
อินโดมันเจอญี่ปุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่ญี่ปุ่นอยู่สายคนสายนู้น
สิงคโปร์ใช่ไหม
เอาปะ
เป็นลูกน้องตะแนนเหรอกินสุกัส
อร่อยมั้ย หอมไหม
งงมาก งงมาก งงมากพอให้กูดมด้วยงงสุด
หอมไหม
ไม่ได้หายใจอะเมื่อกี้ น่ากลัวมาก งงนะ
เจ๊เขาโดนใบเหรอพี่
เขียว ไปไปขึ้นไปก่อนหลังเข้า
นิ่มได้นิ่ม
ไปจ้า
รู้ว่าถ่ายรูปวิดีโอหรอ
ไปจ้า อุ้ย ไปจ้า
ไปเล่น
นิ่มได้นิ่ม
ไป
ไม่ถ่ายเหรอ
เฮเฮดังๆหน่อย เฮดังๆหน่อยอาจเป็นวิดีโออยู่
เหมือนบอกว่าเดินเลยเดินเลยว่าพี่แอ๊ะหันหน้ามา สัมภาษณ์ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่เจ็บเลยปากอะไม่เจ็บเลยแต่ปวดฟันกินอะไรไม่ได้เลย
โอเค
ผอมแน่นอน
ถ่ายวิดีโอ
พูดไปงั้นแหละ
มึงไม่ดี
ต้องการอะไรจากสังคมคะ
พอดูหน่อยมันสวยปะ
อาหารส้มตำไก่ย่างแต่ยังไม่ได้เปิด
นี่คือส้มตำของเราไหนวะ ถ่ายอะไรของกูเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว เราจะมา unboxing กล่องนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อุ้ยพี่เขามัดมา
ว้าว
พุทราเหรอ
อินทผลัมครับผม
พุทรา
ดี งงมากนะครับ ดูนี่พี่เขาซื้อพี่เขาเอามาให้ มันคืออินทผลัมพรีเมียมเอมิเรตเดรสนะครับผม ขอบคุณครับอันนี้อู้ แพ็กเกจปังเวอร์ นี่นะครับพอเห็นไหม
รีวิวอันนี้ก่อน
เห็นไหมว่ามันคือ อินทผลัมน่าจะเป็นของขึ้นชื่อที่นี่แหละ
อินทผลัม
อู้
ไม่มีถ้วยใหญ่กว่านี้แล้วหรอ
เนอะ
แกสองคนอ่ะ
มันมีให้น้องไปเอามา
ไก่เยอะ
ว้าว
เยอะมาก
ดูมีเยอะมาก มันอร่อยนะอันเนี้ยถ้าคนกินเป็นนะ ใช่มันมีแบบเวอร์ชั่นถุง
อันนี้มันมีแอลมอนด์
เม็ดมัน
เนี่ยเม็ดแอลมอนด์
จริงเหรอ เขาเอาไปห่อแอลมอนด์เหรอ
ใช่ แล้วคนไม่รู้ก็คิดว่าเม็ดทิ้งค่ะ
ขายทิ้งนะคะ อุ้ย ปังมากขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆมากครับ มีรูปมาด้วยนะ
นี่เอาอันนี้ใส่ไปได้ไหมอ่ะ
อุ้ยและรูปก็คือ
ใส่อะไรไก่ได้ไก่ใส่ได้
ใส่ไก่
ของฝากจากกองเชียร์ไทยแลนด์ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จนะคะ Love you Thailand กองเชียร์ไทยในโอมาน Love มองเห็นไหมอะดูพี่เขาแต่งตัว แต่เรนแต่เรน
เอาแมนด้ายืนหนึ่ง
อแมนด้าเนี่ย อยากให้เห็นว่าพี่เขาแต่งตัววันนี้มาก มีหางปลาอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่คือเล่นใหญ่เวอร์ยิ่งใหญ่มากชอบมากขอบคุณครับขอบคุณที่มาเชียร์มากๆนะครับ ว้าว ฟินๆครับผม อร่อยมาก อร่อยมากแม้จะเผ็ดแต่อร่อยมากไก่ถาดใหญ่มาก เวอร์
โอ๊ย